ผมได้ข่าวอันเป็นทางการแน่นอนแล้วว่า
เลยจ้ะ
หลวงพ่อจะสร้างสมเด็จองค์พระปฐมประดับด้วยของอันมีค่านั้น คือวงเล็บเพชร
เลยจ้ะ
ทีนี้ลูกมีทับทิมพลอยหยก ไอ้นี่อะไรนะขอคอคออันนี้อะไร อ่าน
ของอกอ
ขอผวกอะไรหยวกไม่อะไรหยกแล้วเออ ขายอ่ะกรรมของยกทรงอีกแล้ว
<laughs>
นึกว่าหยวกต้นกล้วยจะมาประดับองค์ปฐมได้ยังไง
มันเป็นเป็นยังไง
ครับ
เอางี้แล้วกันเอาประเภทแก้ว
จะมา อ๋อแก้วเหรอครับ
ที่เป็นแก้วทับทิมก็แก้วเหมือนกัน
อ๋ออย่างนั้นก็พวกหยกแก้วทับทิมอะไรถวายพ่อ
พวกหยกนั่นไม่ใช่แก้วนะ
อ๋อหยกไม่ใช่แก้วเหรอ
ใช่เป็นหิน
ต้องอ๋อ
ไม่ใช่แก้ว
ครับครับเอาประเภทคล้ายๆแก้วแล้วกันนะ
ใช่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 
มีเพชรเป็นต้นทับทิมเป็นที่สุดเป็นอันว่าหลวงพ่อรับแล้วก็เข้าในพิธีได้
เออจะ